คู่กันต้องจับ
กันดิ
ไม่ต้องจับร่วมกัน
คุณค่ะ
มีอะไรกับหมาหนู
เตรียมรางวัลที่หนึ่งเลยนะ
ไข่นกก็มันจับเจ๊โทรศัพท์เจ๊ คำห้อยอ้อยค่ะ
พี่วัน เดี๋ยวเอารางวัลที่หนึ่งเลยนะวันนี้
ลืมค่ะลืมค่ะ
มีไรแต่ซาบซึ้งเนาะ เดี๋ยวนางเอกก็ จะอิน
เรียกพวกพี่เอาไปกราบพ่อกับแม่ต่อ เป็นคู่คู่ไปกราบพ่อกับแม่ต่อ กราบเท้าเดินไปเลยไปเป็นคู่คู่
เอาไปเอาไปกราบเท้าพ่อนั่นแหละ
เลย ให้เขากราบอะไรเสร็จค่อยรำที่พ่อนั่งดูพ่อกับแม่นั่งดู ผมไม่ถ่ายรูปกันบอกถ่ายรูปหรือยัง เดี๋ยวก็พี่พวกพี่กราบเท้าพ่อแม่
เอาเลย
เดี๋ยวให้ลุงพลจับภาพไว้ให้
นี่มาฝั่งนี้นะ
พี่กิตถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยค่ะ เพราะว่า
ถือกล้องถือกล้องอยู่
พี่พลถ่ายแล้ว
เขาถ่าย
ไม่เอากล้องนั้นแหละกล้องกับพี่กิต
ไลฟ์สดอยู่
อ๋อโอเค โอเคโอเคค่ะ เนี่ยไง เลี้ยงถือ
นางรำมาแล้ว
เขามัวแต่มอง
เรามี คนที่เรารัก เรามี คนที่ จงรัก
เออเดี๋ยวคือติแต่
อืม
คือตรงนี้
บอก
เรา
แม่เลยเนาะ
มี หน้าที่
แม่ติ ขอให้พ่อแม่มีอายุ
ปราสาทหินศิลาที่สรรสร้างอย่างวิจิตร ดุจเทพเนรมิตนำมาวางกลางภูผา ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่ง เทวบูชา
ข้างหลังพ่อ
คือปราสาทหินศิลาเขาวนานี้ เป็นประติมากรรมแบบขอมที่เยี่ยมยอด แสงพระอาทิตย์ผ่านลอด15ช่องบานประตู เป็นเมืองแห่งทวยเทพและบรมครู ทรง
วันเกิดพ่อชอบประดุจชนนะคะลูกๆจัด
สถิตอยู่ ณ แดนนี้ที่บุรีรมย์
งานวันเกิด ให้พ่อชอบประดุจชนล่วงหน้า เนื่องในโอกาสครบรอบอายุ
องค์พ่อศิวะพระแม่อุมา
86 ปีปีนี้ 2568 ค่ะ
อ้อมกอดแห่งฟ้า ได้โปรดประทานมา ด้วยความเมตตาและปราณี ดวงจิตที่ลี้ลับนับพันปี ได้กลับมาใหม่ในภพชาตินี้ บำเพ็ญเพียรอยู่ภูผาวนาลี แดนไกรลาศสุขาวดีศรีมงคล วิมานอากาศเมืองที่เคยสุขสม เจ้านางน้อยทุกระทมทวินหา